สวัสดีครับ อยู่ไหนนี่
นี่เหรอ
เปลี่ยนเป็น
งั้นเอาเป็นยำทะเลของพี่ ผัดเผ็ดล่ะ เอาผัดเผ็ดไก่บ้านไหม
มีไหม เอาผัดเผ็ด ไม่เอา มีผัดเผ็ดอะไรบ้างครับ
ทะเล
ไม่เอา งั้นเอาเป็นลาบดีกว่า ลาบหมูแค่นั้นแหละ ผัดเผ็ดหมูป่าไม่มี โอ้ยแดด ดู ไม่มีน้ำครับ อุตส่าห์เตรียมชุดว่ายน้ำอะไรมาแล้ว มันแห้งแล้งขนาดนั้นเลย
ไอ้นี่มันมันดีนะมันไม่หัก
ยำอะไรเอ่ย
ยำทะเล ที่หนึ่งหมูยอไม่ได้
เฮ้ยมีวุ้นเส้นด้วยดิ
ใช่
ว้า อืม
อืม ไม่กลัว
อืม อร่อยเนาะเหมือนยำยำวุ้นเส้นโบราณอะ นี่ครับ ไม่พ้น เฮ้ย เขามียำกุ้งเต้นไหมวะ
น่าจะไม่มี
ไม่พ้นลาบครับ สั่งผัดเผ็ดหมูป่าได้ลาบ ผัดเผ็ดหมูป่าไม่มีเว้ย
อร่อย
ทำกับข้าวอร่อยนะร้านแรก
ร้านสุดท้าย เธอไม่จอดร้านแรก
<laughs> ร้านสุดท้ายก็ได้ นับ นับจาก นับจากข้างหน้าใช่ไหม ฉันนับจากข้างหลังนะ ก็เลย
มาก่อนก็นับก่อนดิ
ตอนเด็กฉันก็นับทางเนี้ยเป็นร้านแรก <laughs> เออว่ะ เข้าใจผิดมาตั้งนานว่ะ ร้านสุดท้าย ร้านสุดท้ายนะครับ ของเขื่อนเมฆาแซ่บ รับรองแซ่บ ชอบอันนี้มากเลย ไม่ได้กินรสชาตินี้นานแล้วนะ ถ้าฤดูฝนนี่ น้ำถึงนี่ แต่วันนี้ลมเย็นมากเลยครับ บรรยากาศโคตรดี มาแล้วครับ ข้าวผัด
ไม่มีมัน
อันนี้รู้ไหม เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร ข้าวไม่ตรง ไม่ตรงเวลา
ข้าวผัด
<laughs> แน่นอนแต่ว่า ฉันนอนอิ่มมุกเลยแพรวๆ เป็นไงบ้าง งาบ ทำไมเธอไม่แบ่งดีๆ
หอมไข่
ไม่หอมกระทะเหรอ
เขาใส่หมูสับ
อ๋อเหรอ ไม่ได้หมูชิ้นเนาะ เซ็งเลย ไม่เห็นไม่เห็นหมูเลยทีนี้
ใช่
อืม
ไปเร็วด้วย ไปเร็วกว่าโรงเรียนอีก
จ้า
ที่ไหน
ร้านแม่ที่อยู่สุราษฎร์กับร้านแม่น้อย
สน นรินทร์เนี่ย ตอนอยู่อ่ะ
เฉพาะแกทำนะคนอื่นไม่รู้
ตอนอยู่สสปออ่ะแพ้
ไม่ร้อย
ฉันว่าฉันทำอร่อยกว่าร้านอะ
แพ้ผมไงพอมาเขตปั๊บก็
เธอเคยทำข้าวผัดกินไหม
หึ
ฉันนี่เจ้าชายข้าวผัดเลยแหละ
ฉันชอบข้าวผัดที่ใส่คะน้า แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศหรือว่าซอสพริกแล้วก็ใส่คะน้า
อืม
แล้วก็หอมหัวใหญ่
ยอหนึ่งทางโน้น
อันนั้นข้าวผัดผัดรถไฟ ที่ใส่
เหรอ
ที่ใส่ อะไรนะซอสพริก
อืม
ข้าวผัดรถไฟออกสีแดงๆส้ม
แล้วก็ใส่มะเขือเทศ
ๆใส่เยอะแต่ว่า
คะน้าหอมใหญ่ มะเขือเทศแล้วก็ซอสพริก
วันนี้ไม่ได้
เคยเคยกินข้าวผัดที่ใส่ผักบุ้งไหม
ยา
อืม
อยู่วัดสำโรงคู
นี่ข้าวผัดที่ถูกต้องครับ ต้องแห้งๆยังไงนะ ถ้าไปบางร้านนี่โห แฉะแวะ
ไม่ครู สามสิบเอ่อมกราเอ่อสามสิบกับสามเดือนแต่ผมไปดูเหมือนกับถ้าหกเดือนนี่เขาจะปัดเป็นหนึ่งนะครับเป็นสามสิบเอ็ดแสดงว่าผมมีโอกาสสามสิบเอ็ดเพราะว่ามันเหลืออีก
ครับ
อันนี้คือช่วง
มาแล้ว
นับอีกสามเดือน มันจะมีคุกไม่ได้นี่มันอยู่ตั้งนานแล้ว
ของแท้ ร้อนๆเลยครับ ร้อนๆ เมนูปิดท้าย ขาดไม่ได้อะถ้ามาเขื่อน
มาเขตให้ติดต่อ
อุ้ย มีไข่ปลา
ก็ต้มยำไข่ปลา
เอาจริงดิ
เออ ต้มยำไข่ปลาถ้าจะใช่มีไข่พี่นี่
ร้อนเลย
ร้อนแน่ๆเปล่า
ได้กินต้มยำ
ข้นเลย เดี๋ยวจะจัดอันดับเมนูครับ จาก มีหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้าอย่าง เดี๋ยวเอาตั้งแต่อันดับที่ห้าก่อนนะ อันดับที่ห้าให้เป็นในเรื่อง อันดับที่ห้า
อันดับที่สี่
อันดับที่สี่ อันนี้พี่นะ เดี๋ยวของเธอไว้ทีหลังดิ อันนี้อันดับ อันดับสาม อันนี้อันดับสอง อันนี้ให้อันดับหนึ่ง อันนี้มัน ไม่เคยกินรสชาตินี้นานเธอล่ะ
อันดับหนึ่งเพราะว่าตั้งใจมากินอยู่แล้ว
อันดับหนึ่ง
อันนี้สอง
สอง
อันนั้นสาม
สาม
สี่ห้า
สี่ ห้าเหมือนกันอันนี้ เรียบร้อย
อันนี้อร่อย โอ้ยน้ำแข็งขึ้นสมอง
เดี๋ยวเราจะไปลานหินตัด ใหญ่ไหม โคตรใหญ่อะหินอะ ไปหย่อนในตู้ข้างในก็ได้มั้ง เฮ้ย ประตูปิดเอง หลอนเหรอ ข้างในนี้
เอาไม่ใช่
ตรงนี้ก็ได้ แต่มีอีก
ไม่มันไม่
นี่ไง มีการปฏิบัติธรรมนี่ เฮ้ย ถ้าปั่นจักรยานได้เหรอ
เอ้า จักรยานเขาทำไมเยอะจังเลย
เออเนี่ย จักรยาน เขาให้เช่าปั่น
มีมีตู้บริจาค ตู้บริจาคมันอยู่ตรงนั้น
ก็เดี๋ยวค่อยกลับเอาไปใส่ก็ได้ ฉันไหว้ตรงนี้ได้ไหม
ก็นี่ไง
ไหว้พระครับ เนี่ยมองไกลๆไปเห็นไหมเห็น
ใช่ไหม ใช่เสียงน้ำนะ
ใช่
อ๋อน้ำล้นจริงด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาตัดเอง ไม่ค่อยมีใครมานะ ที่นี่
ครอบครัวเลย
มันอยู่ไกลได้ไง นี่ไง ที่นี่เป็นแหล่งเขาเรียกว่าอะไรนะ เขามาตัดหินที่นี่แล้วเขาก็ขนไปที่เขาพนมรุ้งกับ ปราสาทเมืองต่ำ เชื่อไหม ไม่เชื่ออีกแล้ว
เขาให้ช่าง ทำ หินในนั่นน่ะ
<laughs> หินอย่างนี้นะ
เขาขายได้
เธอคิดว่าหินอย่างนี้นี่ช่างทำ
เออ
อืม แต่ตำนานบอกว่า ยักษ์ยักษ์โกรธ ยักษ์เลยทุบภูเขา
เหรอไง
ภูเขาก็แตกเป็นเสียงเสียงเนี่ย มันก็เลยเป็นหินเนี่ย ใครเชื่อผมออกลูกเป็นลิง ดูใหญ่มากเลย หินนะ ทั้งนั้นพระอยู่ นี่เหมือนให้พระเดินธุดงค์เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะให้คนมาปฏิบัติปฏิบัติธรรมเดิน เดินจงกรม เธอดูเถาวัลย์นี่ดิมีหนามอ่ะ เนี่ยที่ว่าตกนรกไปอ่ะ
อ่าน
เธอระวังนะนี่ เจนระวังนะนี่
อะไรอ่านแล้วไม่ออก
ตัวหนังสือมันหาย
อ๋อ
เนี่ย ต้นงิ้วอ่ะเถาวัลย์งิ้วเออเขาเรียกเถาวัลย์งิ้ว
เออถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
ตอนนี้เราเดินมาประมาณเกือบสองร้อยกว่ากิโลแล้วนะครับ ก็ยังไม่เห็นผู้คนเลยนะครับ ตอนนี้ สาวเรากำลัง หาไข่มดแดงอยู่ครับ เหมาะกับการปฏิบัติธรรมมากอะ เนี่ยสมมุติว่ามีผมนั่งสมาธิอยู่ตรงนี้นะ ปิ้ง มีทางแยกนะครับ เดี๋ยวเราต้องแยกทางกันละ เธอไปตรงครับ ส่วนผมไปทางนี้ครับ ทางขวาครับ เพราะมีน้ำ ผมชอบน้ำครับ ใช่ไหม น้ำตกที่เราได้ยินเสียง เฮ้ย เสียงเพลงมาจากไหนวะ อย่าบอกว่าที่เราเจอ มันอยู่ไกลนะ มีน้ำตกด้วยนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกไหม อ๋อ นั่นห้องน้ำดิ นี่ น้ำตก ถ้าน้ำไหลขึ้นน่ะ เป็นน้ำ น้ำพุ ปิดตรงไหนเนาะน้ำนี่ จะปิดให้ ไหน
สีแดงแดง ต้องเดินไปฝั่งนี้
ไม่เห็นเลย บ้า นี่มันพังแล้วไหม เออ นั่น เอาหยุดแล้วดิ หยุดไหม อันนี้แน่ๆเลยนี่ โอ้ไม่ได้อะช่างเถอะ เสียดายน้ำอ่ะ ไม่รู้ปิดตรงไหน กลับบ้านดีกว่าเรา ตู้บริจาคตรงไหน
มีจิ้งจก
จิ้งจกก็เจ็ดเจ็ด